ย่าสุภาพแม่ของบอสโจยมนินทร์ หรือว่าหลากหลายคนรู้จักเพิ่นชื่อว่าสุภาพนามวงศา นี่ล่ะพี่น้อง สำหรับทางด้านย่าสุภาพนะคะ เมื่อ 13 ชั่วโมงที่ผ่านมา เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์ถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้ FC แฟนคลับหลายคนกะแห่แชร์แห่กดไลค์จำนวนมากพี่น้อง ปกตินะคะสำหรับทางด้านย่าสุภาพเพิ่นก็สิมักโพสต์ความเคลื่อนไหวนะคะว่า มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งนี่เพิ่นเฮ็ดอีหยังแน่นะคะ เพิ่นก็สิออกมาเคลื่อนไหวว่านี่ละมื้อหนึ่งได้พ้อผู้ใดแน่ มื้อหนึ่งกินข้าวกับหยังแน่พี่น้อง สำหรับย่าสุภาพเพิ่นก็สิมักออกมาเคลื่อนไหวในแต่ละมื้อเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วก็แต่ละโพสต์ของเพิ่นนี่พี่น้อง สำหรับยอดไลค์โดยส่วนมากโดยรวมแล้วบ่พอ 100 พี่น้อง บ่พอ 100 หลายโพสต์อยู่นะคะ แต่พี่น้อง แต่หลังจากที่ทางด้านย่าสุภาพได้มีการโพสต์ถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ทุกโพสต์ที่มีอุ๋งอิ๋งพี่น้อง ยอดไลค์นี่สิพุ่งปี๊ดทันทีนะคะ ยอดไลค์นี่ปกติยอดไลค์ของย่าสุภาพนี่สิบ่พอ 100 แม่นพี่น้องนะคะ แต่หลังจากที่ได้มีการโพสต์รูปอุ๋งอิ๋งลงพี่น้อง สำหรับยอดไลค์นี่พุ่ง 100 กว่าก็มี หาลางโพสต์ได้เป็นพัน ได้เป็นหลายพันก็มีนะคะ ถือว่านี่ละนะคะ เป็นโพสต์ที่นะคะ หลายคนก็ว่าโดนใจนะคะ เพราะว่านี่ละอยากจะเห็นทางด้านย่าสุภาพกับอุ๋งอิ๋งมีโมเมนต์ได้อยู่ด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นย่ากับหลานนั่นนะพี่น้องนะคะ แล้วก็นี่พี่น้อง สำหรับทางด้านย่าสุภาพเพิ่นได้มีการโพสต์ถึงอุ๋งอิ๋งว่าจั่งใดนะคะ เป็นหยัง FC แฟนคลับคือได้เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ นี่พี่น้อง สำหรับย่าสุภาพเพิ่นโพสต์ว่า ป๊าดอีหล่าน้อย มาในชุดสีแดง สวยยืนหนึ่งอีกแล้ว พะนะพี่น้อง เป็นจั่งใดนะคะ คุณย่าย่องหลานเจ้าของว่าอุ๋งอิ๋งนี่ ยืนหนึ่ง สวยยืนหนึ่งอีกแล้ว พะนะพี่น้องนะคะ แล้วก็ยังมีโพสต์ต่อมาอีกพี่น้องนะคะ ก็ยังได้มีการลงรูปน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ กำลังทำการแสดงอยู่บนเวทีนะคะ แล้วก็เพิ่นก็โพสต์ว่า สะออนหลานย่าทั้งสองคน หมู่เจ้าว่างามได้ไผเอา พะนะพี่น้องพุ้นเด้นะคะ นี่ล่ะ มีหลานสาวงามนะคะ ก็ภูมิใจเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ในตอนนี้พี่น้อง บ่ว่าผู้ใดก็ตามนะคะ บ่ว่าสิเป็นในช่องสื่อข่าวช่องใดก็ตามนะคะ ใครก็ตามที่ได้เอาข่าวอุ๋งอิ๋งไปลง ได้เอารูปอุ๋งอิ๋งไปลง ยอดไลค์สิพุ่ง พิเศษเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าถือว่าเป็นคนที่มีกระแสมาแรงมากๆนะคะสำหรับสื่อใหญ่สื่อดังพี่น้องนะคะใครก็ตามที่ ได้หันมาเฮ็ดข่าว อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้ว ออกบ่ได้พี่น้องเพราะว่าสำหรับยอดไลค์ยอดกดแชร์ยอดวิวนะคะสิพุ่งคักขนาดนะคะเพราะว่าสำหรับ FC แฟนคลับของน้องพี่น้อง พร้อมที่สิเข้าไปกดไลค์กดแชร์เข้าไปปั่นวิวซอยสุคนอีหลีนะคะเพราะว่านี่ละเพื่อนได้มีการนำเสนอข่าวอุ๋งอิ๋ง FC แฟนคลับกับพร้อมที่สิเข้าไปปั่นวิวเข้าไปกดไลค์กดแชร์ เนาะพี่น้องเนาะนะคะนั่นละพี่น้องนะคะสำหรับย่าสุภาพก่อนหน้านี้เพิ่นก็เคยได้มีการ โพสต์ถึงอุ๋งอิ๋ง อยู่นะคะเพิ่นก็โพสต์ถึงหลานสาวเพิ่นบ่อยๆนะคะนั่นละพี่น้องสำหรับยอดไลค์นี่ก็ พุ่งนะคะเวลามี หน้าอุ๋งอิ๋งนี่คือว่ายอดไลค์นี่สิพุ่งปีดเลย เนาะพี่น้องเนาะนั่นละพี่น้องนะคะกะนี่นะคะนี่บ่กี่มื้อที่ผ่านมานะคะนี่16 ชั่วโมงที่ผ่านมาปาดอีหลาเอาเห็ดมาให้ย่าแกงพะนะพี่น้องเห็ดเพาะมื้ออื่นย่าสิแกงสู่อีหลากินแซ่บๆพะนะพี่น้องเป็นจังใดสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้อง เห็นบ่ นั่นแหละค่ะพี่น้องนะคะถือว่าเป็นหลานสาวที่ตาฮักตาแพงนะคะสำหรับน้องนี่ผู้ใดที่ได้เห็นอุ๋งอิ๋งแล้วนะคะก็ว่าเป็นเสียงเดียวกันพี่น้องว่าน้องนี่เป็นตาฮักเป็นตาแพงนะคะ เป็นตานี่ละนะคะไผเบิ่งไผก็ว่าหูจักความแห้งสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะแล้วก็สำหรับ ศิลปินนะคะแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงสาวน้อย หลายคนพี่น้องพากันนี่ละมาเอ็นดูนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นเด็กน้อยที่ใสๆซื่อๆพี่น้องนะคะบ่มีผิดภัยกับผู้ใดนะคะแต่ว่ากะสิมีแต่คนอื่นนี่แหละพี่น้องที่มาว่าให้อุ๋งอิ๋งมานี่ละจ้องที่สิ อิจฉาจ้องที่สิปั่นป่วนน้องก็มีเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสำหรับน้องนี่บ่มีอหย่างดอกพี่น้องน้องก็เป็นคนที่นี่แหละนะคะเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งนะคะแล้วก็นี่แหละนะคะมีแต่ความจริงใจ ให้สำหรับทุกคน เนาะพี่น้องเนาะนั่นล่ะพี่น้องเขาก็ได้เห็นมาตลอดนะคะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะว่าน้องถือว่าเป็นศิลปินนะคะเป็นศิลปินอีกคนหนึ่งในตอนนี้ที่ บ่ว่าสิเป็นในเรื่องของการวางโตนะคะของการวางโตแล้วก็การเว้าการจาพี่น้องทุกอย่างนั่นละโดยรวมแล้วสำหรับ เด็กน้อยคนนี้นี่นะคะเหมือนเป็นนางฟ้าลงมาเกิดจริงๆนะคะเหมือนเป็นนางฟ้าลงมาเกิดหลายคนเอิ่นว่านางฟ้าเดินดินพนนะพี่น้องนะคะเป็นอย่างคือว่าลังสันพี่น้อง สำหรับน้องนะคะ นี่ละมือว่านมือก่อนมือว่านนะคะ ทางบอสโจยมนินทร์กะได้นำทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงบางส่วน แล้วก็ได้พาอุ๋งอิ๋งนะคะไปเลี้ยงอาหารกลางวันนะคะให้สำหรับผู้พิการทางสายตานะคะนี่ละสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ เวลามีโอกาสเวลาว่างก็เข้าไปซอยนะคะ นี่ถือว่าเป็นนางฟ้าเดินดิน แล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่ครั้งนี้พี่น้อง ยังมีอีกหลากหลายนะคะ ยังมีอีกหลากหลายเที่ยที่น้องได้เข้าไปซอยเหลือนะคะ บ่ว่าสิเป็นคนจรจัดนะคะ คนที่ร้องเพลงตามตลาดนัดพี่น้องนะคะ คนที่นอนอยู่ข้างเซเว่นแบบนี้นะคะ สำหรับอุ๋งอิ๋งคันถ้าได้เห็นแล้วเป็นตาเหลือโตนน้องกะเข้าไปซอย ถึงแม้ว่าจะบ่แม่นเงินที่มหาศาลพี่น้อง แต่ว่านี่ละนะคะ ก็เป็นน้ำพักน้ำแรงที่น้องตั้งใจอยากสิมอบให้ ที่น้องเต็มใจอยากสิเอาให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ถือว่าเป็นผลบุญเร็วทันตา เป็นหยังคือว่าจั่งซั้นพี่น้อง สำหรับน้องในตอนนี้นะคะ เชื่อว่าพี่น้องนะคะ เวลาที่น้องได้เข้าไปซอยผู้ใดก็ตาม น้องได้เอาเงินไปให้ ได้เอาขนมไปให้ไผก็ตามนะคะ เชื่อว่าหลายคนก็คือสิได้มีการอวยพรให้น้องนะคะ ได้มีการอวยพรว่า นี่ล่ะเด้ออุ๋งอิ๋งนะคะ ขอให้น้องมีแล้วก็ขอให้มีอีก ให้ร่ำๆรวยๆ ไปในอนาคตข้างหน้า ขอให้น้องเจริญเจริญนะคะ เชื่อว่าหลายคนก็คือสิอวยพรให้น้องลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเป็นจั่งใดพี่น้อง ถือว่าผลบุญเร็วทันตามากๆนะคะในตอนนี้ สำหรับอุ๋งอิ๋งนะคะ น้องก็เจริญอีหลี เจริญขึ้นไปหน้า แฮ่งน้องทำบุญหลายขนาดใด น้องก็แฮ่งเจริญขึ้นไปข้างหน้าพี่น้อง บ่แม่นว่าถอยหลังพี่น้อง มีแต่เจริญขึ้นไปหน้าอีกนะคะ นี่ล่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็บ่เท่านั้น น้องก็ยังได้มีการนี่ล่ะ เฮ็ดบ่ สร้างบ้านสามหลังนะคะ แล้วก็แอดมินก็มองว่าน้องอาจจะมีแพลนเฮ็ดอีหยังอีกหลากหลายอย่างอยู่ในอาณาจักรของน้อง เพราะว่ายังเหลือพื้นที่อีกหลายอยู่พี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องนะคะ นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าผลบุญเร็วทันตาจริงๆนะคะ น้องก็ได้มีเงินไปเฮ็ดบ้านนะคะ แล้วก็นี่ล่ะนะคะ บ่ว่าสิเฮ็ดหยังตอนนี้ก็กลายเป็นคนมีกระแสไปเบิดเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะพี่น้องนะคะ สำหรับย่าสุภาพเพิ่นก็คือสิปลื้มใจนะคะ ปลื้มในลูกสาวคนนี้แฮงเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็ขอสวัสดีค่ะ